สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พา Trade ตอนใหม่นะ EP 4 วันนี้ก็จะเป็นตัว TIDLOR นะ ซึ่ง แน่นอนว่ามันกำลังจะ Tender เปลี่ยนเป็น TIDLOR Holding แล้วก็ผมไม่ชัวร์นะว่า กราฟมันจะเริ่มใหม่ไหม ดังนั้น ก็จะมา แบบ เหมือนบันทึกไว้หน่อยนะ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะเราจะใช้กราฟ day เนาะ แต่ว่า อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไอตัว TIDLOR เนี่ยตั้งแต่เข้ามา มันก็ลง มันอาจจะ Trade ได้ไม่รู้ Trade ได้ไหมด้วยซ้ำนะผมก็ไม่ชัวร์นะ โอเคนี่เริ่มละ เราจะ มาตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าช่วงแรกเปิดมาปุ๊บเปิดสูงแล้วก็ลงเลย อันนี้ผมว่ามันถ้าจำไม่ผิดมัน น่าจะแบบ มีปันผลอะไรไปแล้ว น่าจะอย่างนั้นนะ ตรงนี้ เราจะ ดูไปก่อนเนาะเพราะว่ามันติด IPO อ่ะจริงๆถ้าเป็น IPO base ก็อาจจะพอโอเคเนาะ IPO base เราจะดูแบบโซนแถวๆตรงนี้นะ30กว่าแต่อันนี้มันแบบ ลงอย่างเดียวเลยอะ ผมก็อาจจะยังไม่ได้สนใจเนาะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6เรามาดูประมาณนี้เนาะ ว่าแบบไอทางซ้ายมันอะ มันหายไปหรือยัง หรือว่าแบบมันอยู่แบบโซนบนๆของทางซ้ายเนาะ ซึ่ง เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ย2021เนี่ย22เนี่ย มัน ไม่ได้มีช่วงที่ดีเลยเนาะ ผมว่าอย่างหนึ่งก็คือมันผ่านช่วงพีคของไอ้ MTC แล้วก็ไอ้สวัสด์อะ ตอนนี้ผมว่าเฮ้ยตรงนี้จริงๆตรงนี้พอได้แล้วเนาะ เพราะตรงเนี้ย2วันเนี้ยสวยเนาะ ไหนๆเราก็ ไม่ได้อะไรกันละ ผมขอตัดตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ตรงนี้มันก็เกิดแบบ inside bar เนาะแต่ว่ามันยังห่าง high อ่ะ พอเกิดแบบนี้ปุ๊บ ดูใช้ได้เนาะในแท่งเนี้ย แต่ว่าภาพก็คือมันยังไม่ค่อยชัดเนาะ อันนี้ก็คือออกข้างนะ อันนี้ก็คือพุ่งขึ้นไปละ แต่ผมว่าไอ้ตรงแบบเนี้ยถ้าแบบใครแบบพอจะเห็นน่ะนี่มันเท่าอันนี้เองเนาะ มันก็พอได้เนาะแต่ผมว่ามันยังไม่ได้แบบดีมากจนน่าเข้าอะไรอะ่ะ เราก็จะข้ามไปก่อนเนาะ โอเคพอตรงนี้ ก็จะเห็นว่า ผมว่าจริงๆตรงแถวแถวโซนเนี่ย มันก็พอโอเคละ ตรงโซนเนี่ย30กว่าเนี่ยถ้ามันถึงนะ ก็ผ่าน earning ไปเนาะ สุดท้ายก็ ลงเนาะ นี่ในปี 2022 เนาะ ประมาณกลางๆปีละก็ยังลงอยู่ดี2022 เนี่ย ถ้าเรามาดูเซ็ตเนาะเซ็ตมันก็ค่อนข้างจะลงเนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันไม่ได้มัน outperform เซ็ตแบบ น้อยมากอะ่ะมันแค่ตรงเนี้ยที่ outperform เซ็ต ที่เหลือมันก็จะค่อนข้างจะตามเซ็ตตลอดเลย อันเนี้ยผมจะเปิดเซตให้ดูเนาะ ว่าแบบขนาดเซตขึ้นอ่ะมันยังขึ้นไม่ได้เลย ก็ เนี่ยผมเลยบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เทรดไหมเนาะ สรุปนี่เรายังไม่ได้เปิดออเดอร์เลยเนี่ย นี่คือแบบเป็น IPO เนาะ อันนี้ผมว่ามันต้องสั้นแน่เลย ผมเลยแบบ วันนี้ก็ รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆตรงนี้เฮ้ยดูใช้ได้เนาะ ตรงเนี้ยดูใช้ได้ แต่ผมว่า มันน่าจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงของตัวนี้เนาะ มันแบบทรงมัน ชูดขึ้นมา เราจะรอดูเนาะ ว่าแบบว่าไอโซนตรงเนี้ย ไอโซนตรงเนี้ยมันโอเคไหม เดี๋ยวผมจะไปแบบช้าๆหน่อยนะ สรุปคือ หลุดไอโซนแท่งนี้ไปละ งั้นผมว่าจบละรอบนี้ไม่น่าได้ละ งั้นก็เราก็มารอดูต่อกันเนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย เวลาเซตขึ้นเนี่ยพอ sideway เซต sideway ลงน้อยไอเนี่ยลงเยอะกว่าเนาะ พอขึ้นกลับเนี่ยมันก็ขึ้นกลับนิดเดียวแต่พอเริ่มดิ่งเนี่ยมันดิ่งตามเลย เรียกว่า ลงนรกไปเลย ผมใช้คำโหดไปไหมแต่ว่ามันก็ ประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ก็ยังไม่ดีเนาะเพราะว่ายังมีแบบไหลทางซ้ายตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเวลาลง ปุ๊บ ลง สูงกว่าขึ้นอีก ผมว่าไออันเนี้ยเหมือนจะเป็น selling climax ของรอบนี้หรือเปล่าอ่ะ เราก็มาดูกัน ถึงมันจะลงต่ออีกนิดนึงแต่ว่าแบบ เนี่ยมันมีอะไรแบบเนี้ยมามันอาจจะ ผ่านจุดต่ำสุดของรอบนี้ก็ได้มั้งนะ ผมแบบ ตรงนี้ใช้ได้แล้วนะ ผมว่าเนี่ย แต่ว่าจริงๆมัน volume มันไม่เยอะอะแต่ผมว่า แท่งที่สวยเหรอ มันก็ดูแบบไอ้ตรงเนี้ยแต่ผมว่ามันยังไม่ดีอ่ะ เนี่ยมันเริ่มออกข้างแล้วผมว่าเฮ้ยตรงเนี้ยอ่ะ พอมันเริ่มออกข้างสักนิดนึงปุ๊บ ผมว่าเฮ้ยถ้ามันดูเบรกด้านบนแบบเลย27ไปน่าจะโอเคเนาะแต่ว่ามันหักลงซะก่อนอีกละ อ่ะ จะเห็นว่าไส้ไปถึง20ละ เรามาดูกันเนาะว่าแบบมันจะเลย27ได้ไหม อ่ะโอ้ จบ จำไม่ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าดูแท่งนี้ <laughs> แล้วก็วอลลุ่มเนี่ยเมื่อเทียบกับแท่งอื่นเนาะแท่งอื่นเมื่อกี้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี้ยยังมากกว่าอันนี้อยู่เลย ไอ้เนี้ยยังมากกว่าไอ้นี้อยู่เลยแต่ว่า พอเจอไอ้แท่งใหม่นี่ปุ๊บ แท่งอื่นแบบเล็กไปเลยแสดงว่า คลาแบบ คลุมทุกอย่างไปหมดเลย ถ้าเจอแบบเนี้ย จริงๆก็อาจจะ แบบ short เลยก็ได้มั้งผมว่าแบบมันดูเปลี่ยนเทรนอะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันอยู่โซนแบบตรงนี้อีกแล้วนะ หรือว่าเราจะแบบไอเดียแบบลอง short ดูอะไรอย่างงี้ดูนะแบบเราเล่นท่ายากไปด้วยเลยเงี้ย แต่ว่า โดยภาพรวมมันก็ดูเป็น sideway เนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันถ้าเราแบบ short ปุ๊บอ่ะมันเด้ง อ่ะจุกอีก ผมว่า อ่ะตรงนี้ ก็เห็นว่า อ่ะเดี๋ยวผมใช้ของอันนี้ดีกว่า horizontal line ตรงนี้มันเริ่มแย่แล้วเนาะ มันเริ่มหลุด20ละ ตรงนี้ อ่ะโอ้โหเวลาเด้งเนี่ยเห็นไหม เราแบบ เด้งทีก็มีร้องจากเหมือนกันนะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ แบบถ้าเราซวยแบบซื้อสักวันนี้เนาะเราแบบมา short สัก ปิดแท่งนี้แล้วกัน อ่ะ เราจะโดนถึง 20% เลยถ้า max กันนะ แต่ถ้าโดนสักครึ่งหนึ่ง 10% ก็ยังจุกอยู่ดี ผมเลยรู้สึกว่าไอ short เนี่ยมันยากว่ะ ผมเลยเราอยู่เฉยๆไปก่อนละกัน มันดูเหมือนจะมีความหวังเนาะเวลามันเด้งทีนึงเด้ง 20% เลย โอ้ผมว่าโอ้เยอะนะ นี่เด้งเพราะตลาดเนาะพอเริ่มตลาดเริ่มไม่ดีอีกแล้ว ก็ลง ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย มันเริ่มลงต่ำละ เทรนมันมาเป็น trend แบบ downtrend ไปเลยอะ เหมือนตามเซตอะ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามันอยู่ต่ำกว่าเซตอีกเนาะแบบเทียบ perform แล้วถ้ามันแบบ อยู่เหนือไอเซตเนี่ยเส้นสีเหลืองเข้มเนี่ย ก็ perform ดีกว่าเซตอันนี้ก็คือต่ำกว่ามาแทบตลอดเลย เห็นว่าเนี่ยมีแค่ช่วงเนี้ย เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ประมาณตรงนี้เนาะถึงตรง ให้ตรงนี้ คือ1เดือนพอดีอ่ะ21 บาทคือ1เดือน30 วัน1เดือนพอดีอ่ะที่แบบเหนือกว่าเซตได้ ในประมาณ6เดือนเนี่ยที่เหลือคือแบบอีก5เดือนคือแบบต่ำกว่าเซต ตัวนี้เราเลยแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เหมือนจะเอ้ยกำลังจะดีอีกแล้ว เฮ้ย กำลังจะดีอีกแล้ว ภูเขาด้านซ้ายเริ่มจากไปแล้วเนาะ มันแบบออกขวาได้ละเอ้ยผมว่าตรงนี้ดู ใช้ได้นะ เนี่ยมันเริ่มแบบเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันเริ่มเหนือเซตมาพักหนึ่งละ เริ่ม perform ดีละ แล้วก็เนี่ยมันอยู่ใน แท่งนี้ เราลองมาวัดดูว่าอันเนี้ยกี่วันละ อันนี้คือ6บาร์ละ เดี๋ยวผมลองดูนะถ้าได้สัก10บาร์นะผมจะซื้อนะ ไม่ถึงนะ <laughs> ได้8บาร์นะ เนี่ยแล้วก็มันก็ลงมาเลย หลุดทุกเส้นเลย ที่แบบ10 20นี่200นะแล้วก็50ก็คือหลุดหมดเลย ปุ๊บหลุดนา จบข่าวอีกแล้ว ผมกำลังจะแบบว่าเอ้ยมีหวังจะได้ซื้อมันดู สรุป อันนี้เข้า2024แล้วนะปีที่แล้วละ นี่คือผ่านมา3ปีเนี่ยเรายังไม่มีจุดเข้าเลยนะเนี่ยตัวนี้ตั้งแต่ IPO มาเลย คือแบบถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไอ้ TIDLOR นี่มันไม่เคยอยู่ในพอร์ตเราเลยอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นคนปกตินะ เฮ้ย หรือว่าไม่ปกติวะผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ว่าแบบไอ้คนแบบผมเนี่ยปกติหรือเปล่า เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเริ่มแบบ พอกราฟมันเริ่มปรับมามันก็ ประมาณกับเซตแล้ว ตอนนี้แบบมัน benchmark มันพอๆกับเซตละ มันเริ่มแบบตามดัชนีละ ก็เห็นว่าเนี่ยมันตามดัชนีตลอดเลยเนาะ มันก็เนี่ยดัชนีแย่ๆมันก็ยังลง ลง เนี่ยเจอแบบ ผมคิดว่าตรงนี้มันไคลแม็กซ์รอบนี้เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เล่นแบบกลับตัวนะ ช่วงนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นตลาดที่ขาขึ้นละ ก็ ดูดิ ผมจะดูนะว่า จากแถวๆโซนนี้ละกัน เฮ้ยพูดถึงก็ขึ้นไป 20% ก็ถือว่า ใช้ได้เนาะสำหรับคนแบบ ที่กล้าอะไรแบบเนี้ย จริงๆรอบนี้มีสูงกว่าเดิมอีก ลองวัดดู โอ้ย30กว่าเปอร์เซ็นต์ 35% ก็โอเคนะ จะเห็นว่าขนาดขึ้นแล้วเนาะยังแพ้ตลาดเลย เนี่ยตลาดยังอยู่ข้างบนเลย เนี่ยพอตลาดเริ่มเป๋เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยตลาดเริ่มเป๋เขาก็ลงเลย แล้วเนี่ยขนาดตลาดขึ้นเนาะเขายังหักลงก่อนเลย อันเนี้ยคือแบบว่ามันอ่อนแอ ถามว่าแข็งแรงกี่โมงก่อน TIDLOR เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเรายังไม่ได้เทรดเลยอันนี้จะเข้าปี 2025 แล้วนะ อันนี้ยังลงอยู่เลยเนี่ยลง volume ก็มาอีกละ ลงทุกครั้ง volume มาเยอะทุกครั้งเลย เนี่ยเริ่มกลับมาขึ้นเหมือนจะดีหน่อยละ ปึ๊บ ไม่ผ่านยังไม่ผ่านตรงนี้เนาะ ถ้าปุ๊บ เนี่ย ลูดเลย สรุปง่ายๆเนาะเรายังไม่ได้เทรดเลยอะ ตั้งแต่เข้ามา 2021 ถึง 25 ประมาณ4 ปี 3-4 ปี 3 ปีครึ่ง 4 ปีก็ สรุปคือแบบตัวนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเนาะ คือเราอาจจะแบบติดตามเฮ้ยมีข่าวนั่นโน่นนี่มันดูแบบโหมันจะดีแล้วอะไรเงี้ยคือถ้ามันไม่ดีก็ยังไม่ต้องซื้ออ่ะสำหรับผมนะ ผมจะไม่ได้วัดกับแบบว่าเอ้ยมันกำลังจะกลับมาดีแล้วอะไรเงี้ยแบบ ถ้าเรามาวัดแบบตรงโซนด้านล่างแบบเนี้ย ปุ๊บถ้ามันเด้งคุณก็อาจจะ มีแบบได้แบบ แบบซื้อวันนี้อาจจะได้สัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบมันพรวดลงมา ก็อาจจะต้องหาวิธีจัดการอะไรเนาะ ก็ผมว่าวันนี้ก็นี่แหละผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาไม่นานเนาะสำหรับตัวนี้ ผมเดาไว้ในตอนแรกว่าจะไม่มีจุดซื้อสุดท้ายมันก็ไม่มีจริงๆแต่วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่แบบว่า บางตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ ก็เดี๋ยววันหน้าผมจะมาแบบตัวใหม่เดี๋ยวเราจะหาแบบ Big Winner แล้วเทรดแค่ในปีนั้นดูนะ แบบเราจะเทรดแบบ JTS ดูอะไรเงี้ย คือผมรู้นะว่าถ้าแบบเราซื้อแบบต่ำสุดแล้วเราไปขายที่สูงๆอะไรเงี้ย มันกำไรแน่แต่เราลองมาดูดิว่าเฮ้ยถ้าเราเทรดแบบ ตามกฎแบบอาจจะตอนนี้ กฎก็ยังง่อยๆเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามเพิ่มกฎขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ แต่ว่าเนี่ยการเพิ่มกฎอ่ะมันจะกินเวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเนาะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวTIDLORก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยว วันถัดๆไป ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมานั่งทำนี่แหละมันก็ อาจจะกินเวลาสัก ไม่เกินคิดว่าชั่วโมงนะแต่ว่าในช่วงแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็ไว้ตัวถัดไปเจอกันครับ